ม ได้ทราบว่าเกิดเป็นมนุษย์ต้องมีบุญอาศัยกุศลเก่าในการถือกำเนิด ซึ่งก็น่าจะรู้ผิดรู้ชอบกันทั่วหน้า แล้วในเมื่อบาปเป็นสิ่งชั่วร้ายให้ผลเป็นทุกข์ทั้งขณะทำและหลังทำ เหตุใดมนุษย์จึงมองไม่เห็น ทำไมคนเราจึงไม่มีความรู้ติดตัวมาแต่เกิด ว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ควรทำ ต้องให้คนอื่นบอกเสียก่อนจึงจะรู้ได้ ผมเองได้ยินเพื่อนๆพูดด้วยความสงสัยมาแต่ไหนแต่ไรครับ ว่าทำไมต้องเรียนวิชาศีลธรรม ทำไมต้องให้ใครมาสอนว่าอะไรถูกอะไรผิด ในเมื่อน่าจะรู้ๆกันอยู่แล้ว ด้วยสัมมาสำนึกใครเลือกทำดีทำชั่วก็สุดแท้แต่อัธยาศัย ก่อนอื่นต้องแก้ความเข้าใจกันเป็นข้อๆครับ ว่าบาปให้ผลเป็นทุกข์ทั้งขณะทำและหลังทำ อันนี้เป็นความเชื่อแบบคาดการณ์ คือว่าเอาว่าเมื่อบาปเป็นสิ่งชั่วร้าย ขณะทำก็ต้องเป็นทุกข์สิ หรืออย่างน้อยต้องรู้สึกผิด รู้สึกไม่ดีบ้างล่ะ ความจริงก็คือบาปนั่นแหละครับ อาจจะเป็นสิ่งที่เสพแล้วรู้สึกดี เสพแล้วติดใจกว่าอะไรอื่น ถึงมีคตินิยมแบบพวกนักเล่นชู้ เช่น อาหารของตัวเองกินแล้วไม่เผ็ดมัน ต้องหันไปลักกินขโมยกินถึงจะอร่อยเป็นต้น ระหว่างความรู้สึกผิดกับการเสวยรสอร็ดอร่อย เชื่อเถอะครับว่าโดยมากมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายขออร่อยก่อน เรื่องสำนึก เรื่องคุณธรรม เรื่องจับต้องไม่ได้ยกไว้ ปล่อยให้เป็นเรื่องของคนโบราณไปก่อน ส่วนคำถามที่ว่าทำไมคนเราไม่มีความรู้ติดตัวมาแต่เกิด ว่าสิ่งไหนควรไม่ควร อันนี้ความจริงรู้นะ แต่กิเลสเฉพาะหน้ามันปิดบังไว้ เหมือนกรณีข้างต้นที่กล่าวแล้ว ทุกคนรู้ครับว่าขโมยของคนอื่นเขากินนั้นเจ้าของย่อมเจ็บใจ ยิ่งถ้าเห็นภาพบาดตาบาดใจขณะโดนตีท้ายครัว ก็เกิดอารมณ์อยากฆ่าอยากแกล้งกันทีเดียว แต่ในเมื่อมันอดไม่ได้ก็ทำ ทำบ่อยๆก็ชิน กระทั่งบาปพอกหนา เห็นผิดเป็นชอบ เห็นบาปเป็นเล่น เห็นกงจักรเป็นดอกบัวไปเต็มๆนั่นแหละ การอนาธานไปของสำนึกผิดชอบชั่วดี ส่วนที่ว่าทำไมต้องรอให้คนอื่นบอกถึงจะรู้สึกตัวหรือสำนึกได้ อันนั้นก็เพราะคนติดบาปชนิดใดย่อมอยู่ในอาการหลับไหลและมืดบอดแบบนั้นๆ จำต้องฟังเสียงจากภายนอกปลุกจึงสะดุ้งตื่นและดึงสำนึกผิดชอบชั่วดีดั้งเดิมกลับมาได้ แต่หากสำนึกผิดชอบชั่วดีถูกกลบฝังไว้ลึกเกินขุดไหว อันนั้นแม้พบพระพุทธเจ้าก็ไม่รอดขึ้นมาเห็นแสงสว่างเหมือนกัน คนที่บาปอย่างถอนตัวไม่ขึ้นคือพวกที่ทำบาปชนิดหนึ่งๆซ้ำไปซ้ำมาจนถึงจุดที่ต้องรอล้างผลาญกันด้วยไฟนรกอย่างเดียว พ้นจากไฟนรกมาถึงค่อยล้างไพ่ว่ากันใหม่ว่าเจอเครื่องยั่วยวนแบบเดิมๆแล้วยังอยากก่อกรรมแบบเดิมๆอีกไหม ถ้ายังติดใจไม่หายก็เวียนกลับไปผ่านกระบวนการล้างไพ่ด้วยไฟนรกอีกที วนเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่อย่างนี้ และที่ธรรมชาติเขาใจร้ายก็คือเขาไม่ให้จำได้หรอกว่าตกนรกมาแล้ว ตรงข้ามจะปิดบังและบิดเบือนให้ใจไม่เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ง่ายๆเสียด้วย อุปกรณ์สำคัญของธรรมชาติที่เรียกความลืม ที่น่ากลัวอย่าบอกใครจริงๆครับ